ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่ายของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด สอง กับ สี่ ฟัน สอง เจาะ สองสี่ สองหก หกสี่ ชุด สาม ตัว หกสองสี่ แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด หก กับ เก้า ฟัน หก เจาะ หกหนึ่ง หกเก้า หนึ่งเก้า ชุด สาม ตัว เก้าหกหนึ่ง แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง ฟัน หนึ่ง เจาะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม ชุด สาม ตัว สามหนึ่งสอง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด สี่ กับ ห้า ฟัน สี่ เจาะ สี่ห้า สี่หก ห้าหก ชุด สาม ตัว หกสี่ห้า แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด สี่ กับ เก้า ฟัน สี่ เจาะ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สี่เก้า ชุด สาม ตัว เก้าเจ็ดสี่
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ